สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ไทย FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารุ้นรางวัลด้วยกันเนาะพี่น้อง งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับแสงแดดซองเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
รอรุ้นด้วยกันนะครับรางวัลเลขหน้า 3 ตัว <laughs> พี่น้อง จะได้โชคบ่นะครับเนาะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
มาลุ้นไปด้วยกัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่
เจลอตเตอรี่กันนะครับอยู่ข้างหลัง
สวัสดีค่
สองหลักที่
กับแม่หมู
ะ
ห้า
นะครับผม
ออกรางวัลเลขหน้าสาม
สวัสดีค่ะ
ครับ
ตัวครั้งที่หนึ่ง
ลุ้นด้วยกันค่ะ
เอา
โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
ฮ้อนพี่น้องบ้านเฮา
เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
เจเพิ่นว่าได้โชคได้รางวัลใหญ่เพิ่นยังแจกติดแอร์ห้องนี้ <laughs> แม่นบ่เจ
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลข
จ้า
ตกลงในที่รองรับด้านหน้า
ให้ได้รางวัลใหญ่ติดแอร์ยังบ่ได้ฮ้อนเวลาลุ้น
และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
พัดลมเปิดแห้งกับบ่ได้ย่านเสียงเขา
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
นะครับผม เอา ลุ้นน้ำกัน นะครับงวดนี้39ใบ มื้อเช้ามาไอ้ซอยเจเพิ่นอีก10ใบ
ค่ะ
นะครับผม รางวัลเลขหน้า นะครับ จะโชคจะมานบ่พี่น้องให้โชคให้มานเด้องวดนี้ นะครับ
คุณเจ๊มีไหม
ลุ้นรางวัลเลขหน้า3ตัวท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
5
5 7 1
7 1
โอ้
อุ้ย
งามเลยพี่น้อง
5 7 1 ไฟครั้งนะคะ
ข้างหน้าได้ลูกเนาะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก5
571
เออ
7 1
ออกไปเหรอ
571นะครับผม
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลสามตัวครั้งที่สอง
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2บรรยากาศฮ้อนท่านผู้ชม ลุ้นไปน้ำกันเนาะพี่น้อง
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
5อีกแล้ว 509 โอ
5 0
้
509 โอ
9
้เลข
อีหยังวะ
5 0
แต่เลขงามๆท่านผู้ชม
ออกข้างหน้าเลยออกงามเนาะ
9 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
ครับ
โอ้
5 0 9รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วค่ะ
509 นะครับผม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาท
ออกไปผลเนาะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ท่านผู้ชม ลุ้น
ขั้นมือหรอกสงสัยจะได้เงิน นะ กันไหม
ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม
ลุ้นไปนะคะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
7
7
9 9 4
9
9 4
4
ปาด
7
โอ้
9 4 ฝ่ายครั้งนะคะ
7 9 4
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก7 9 4ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
รางวัลเลขท้าย 3 ตัว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2
ครั้งที่ 2 รุ่นครับรุ่น
อุ้ย ไปตก
<laughs> ไฟตกท่านผู้ชม
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
3 2
3
2
9
2 9
9
เอา
โอ้
3 2 9
สวยเลขติด 9
เอา
ฟังอีกครั้งนะคะ
ลุ้นรางวัลเลขท้าย2 ตัวท่านผู้ชม
รางวัลเลขท้าย3 ตัว3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3และหลักที่
สาธุสุดใจ
4 ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะหลักหน่วยคือ
รุ่นท่านผู้ชม
นางอติพรประทีปมงคลค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัท Success Entertainment จำกัด และหลัก10คือนายอลงกรณ์นาคประเสริฐอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงนนทบุรีค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
สาธุเด้อปูเด้อ สุกใส่อยู่ใส่ให้แตก2ตัวตรงๆเด้อปูเด้อ สาธุ <coughs> เอาลุ้นท่านผู้ชม สุกใส่อยู่ใส่เด้อปูเด้อสาธุ
ไหวแล้วค่ะท่านผู้ชม2 รอบแล้ว
รางวัลเลขท้าย2ตัว
ตื่นเต้น
งวดวันที่16มีนาคม2567เลขที่ออก
78 78 78
8 ฟังอีกครั้งนะคะ
7 78 78
เลขท้าย2 ล้านบาท
บ่าวเฒ่ากัน
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
78 พี่น้องบ่เป็น 18นะครับโอ้ย
ตุนพอ
100,000 บาทค่ะ
78เลขปู่ให้มาที่ตลาด278
เออ เออ โอ้
พร้อมแล้วจะออก
ยแมนอีหลี
78
รางวัลที่1
เลขป่วยมากนะคะ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมโอ้ 78
ข่อยก็ยังตกใจเลย
นะครับ บอแมน18ท่านผู้ชม เลขปู่เสรีมาตัว
ป๊าด
นะครับ เอาท่านผู้ชม
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ
78 ล่างนะครับ
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปู่ 278 ปู่หา
พันตำรวจเอกธีร
แมน
278 ครับท่านผู้ชมเอา
วุฒิกิจนคร
ผู้ชม
นะครับมาลุ้นน้ำกัน
รองผู้บังคับการกองแผนงานความ
นะครับผม
ใหญ่มันก็จะได้ตัวกลับอยู่
มั่นคง สำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ครับ เอาสาธุเด้อปู่เด้อ สุกใส่อยู่ใส่สามตัวตรงๆ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
สาธุ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว รางวัลที่
นกห้องบอกแค่หน่อย 87พี่น้อง
1 งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 เลขที่ออก
9 9
997
7
997
20บ่26
626
โอ
โอ้้
997
626ท่านผู้ชม
626 ฟังอีกครั้งนะคะ
นะครับ
รางวัลที่1งวดวันที่ 16
26
ของไผล่ะ
มีนาคม 2567 เลข
26 ปู72ก็เข้า
เออของปู
ที่ออก
นะครับท่านผู้ชม
72 แล้วก็
997
เลขซ่องอันนี้ก็เข้า
626
626 โดยที่รางวัลที่1 นะคะ
เลขซองบนน่ะ
มีรางวัลข้างเคียง
เลขซ่องกับเขา
โอ้
รางวัลที่1
ท่านผู้ชม
เลขซองบนเข้าเด้
จำนวน2 รางวัล
เก้าไปอยู่ข้างหน้า
เลขที่ถูกรางวัลคือ
เอา เนาะพี่น้อง
ท่านผู้ชม
ไปเบิ่งน้ำกันมีสำนักใดเนี่ย
997
โอ้ยไปดูน้ำกันนะคะ
เนาะครับผม
625
ได้เข้ามาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง บ่าวเถา <laughs> บ่มีแรงเลยพี่น้องอ่อนแรงนะครับท่านผู้ชมครับเอาพ่อแต้มนะครับผมวิ่งล่างวิ่ง7นะครับ78ตรงๆนะครับพ่อแต้ม78ตรงๆนะครับปู578นะครับชุดที่ปู ให้ตั้งแต่ตองหวดนะครับผมให้ล่าง62นะครับมา26บนนะครับมาโค้งสุดท้าย ปูกับยำบาวิ่ง4กับ6บนล่างนะครับปูกับให้ล่าง62คือเก่านะครับ26ไปบนนะครับท่านผู้ชม ปู578นะครับยำปูกับเราก็ได้เลขวิ่ง ให้วิ่ง4กับ6กันมาครับวิ่งบน4กับ6นะครับมา6ปูอยู่ครับ26นะครับแต่ว่าปูให้62ล่างไปบนนะครับปู578นี่ครับปูเน้นเลยว่าวิ่งนะครับมือที่บ่าวเถาไปหาปูก้อนปูไปเชียงรายปูว่าวิ่งบน4กับ6ล่างก็4กับ6นะครับ6มา26นะครับผม นะครับ ยายน้อยพี่น้อง นกห้องบอกนะครับฝันเด็กบ่ได้ฝันอันนกในห้องบอก87แล้วก็ปู
ปูเพิ่น
ปูว่ามีรถอยู่ 7คัน
มางาน ค่ะ
เพิ่นว่าให้ไปเบิ่งเอาคันหน้าคันหลังมาใส่
แต่ว่าเห็นมีแค่สองขั้นค่ะ
ยายน้อยเลยไปเบิ่งรถคันหน้ามีเล
มีเลข 8
ข 8คันหลังมีเลข7นะครับ
ค่ะ
บ่าวเฒ่าก็เลยว่าบ่ได้ตัดให้เพราะว่า87นกห้องบอกอยู่แล้ว นะครับยายน้อยถือว่าโอ้
แม่นเนาะค่ะ
แม่นนะครับเพราะว่าปูมาบอกตอนเช้ายายน้อยว่า
นกฮ้อง ค่ะ
กับปูบ่ค่อยถูกกันเพิ่นว่าแต่ว่ามามื้อนี้ปูว่า7ตัวเดียว
ค่ะ
มีรถอยู่มีรถอยู่7คัน
ค่ะต่อไปเบิ่งแท้ๆมีอยู่สองขั้น
แต่ว่าเพิ่นว่าให้ไปเบิ่งคันหน้ากับคันหลังมาใส่กัน
ค่ะ แต่ว่าแม่นคักก็คือนกฮ้องนี่แหละค่ะ
นกห้องบอก 87ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับผมโอ้นะครับ
ค่ะ
อาม่าเยาวราชนะครับผมอันนี้เป็น ชุดนะครับ
16
10ล่างกับหน่วยล่างนะครับผม
ค่ะ
สลับกันพี่น้อง87นะครับเพราะว่าตรงๆนี่ก็ถือว่าบ่เข้านะมันออก78หลัก10หลักหน่วยสลับกัน นะครับท่านผู้ชมหลัก10หลักหน่วยสลับกัน อาม่านะครับเยาวราชนะหวย2อากงท่านผู้ชม2662นะครับวิ่ง2กับ3นะครับให้62เป็นชุดบน นะครับก็ถือว่า62มา26ก็ถือว่าแม่นอยู่ครับท่านผู้ชมครับหวยซองอากงถือว่าแม่นเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ สมกับเพิ่นอยากให้นะคะ
นะครับแม่นอยู่ครับนี่ครับ เพิ่นระวังงวดเนี่ยเอามาลงเมืองเด้อนะครับผม ปูให้มาเห็นไหมครับ3ตัวนะครับปูให้เจลอตเตอรี่มานะครับ278มา78ตรงๆเลขจากนครพนมเพิ่นเนาะ970เพิ่นก็ย้ำว่ามีมา7งวดนี้เก้าไปอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม
ค่ะ แม่นค่ะ
เอาเนาะครับ
วันนี้เอาไหม
บ่าวเท่ากะหมดแรง
ค่ะ
เลขดังเลขกระแสเมืองเลยนะครับเลขกระแสเมืองเลย87มา78ท่านผู้ชมนะครับ87มา78นะครับผม นี่ครับปูบ้านดุงนะครับผม ปูบ้านดุงบ่ได้ไปหาปูหลายงวดงวดนี้ปูให้783ถ้าตัดก็มา
มา78 นะคะ
78อยู่นะครับแต่ว่าชุดปูเด่นปูให้เด่นชุดนี้3ตัวปูว่าเอา7ใส่
เพราะว่าปูฝันว่าปิ่งจับขาปูนะคะปูเลยตีใส่ให้783
ครับ ถ้าตัดก็เข้า 78อยู่นะท่านผู้ชมเนาะเอานะครับพระอาจารย์วัดป่านะครับเขาเลขทูบท่านผู้ชม
ค่ะ แต่ว่าเลขในตารางกับเขาด้วยค่ะ
เลขในตารางกับเขา
ค่ะ78
78นี่ครับเลขทูบนะครับ780 087นี่ครับถ้าตัดเอากับเขา78ของปูนะครับพระอาจารย์วัดป่าปูเพิ่นก็ย้ำอยู่ผู้ใดมักนะครับ เพิ่นตัดเอาแต่70เพิ่นบ่ได้ตัดให้พี่น้อง นะครับเขา78อยู่นะครับผม เลขประมูลล่างนะครับประมูลล่างอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับมาที่7อยู่ครับท่านผู้ชม นะครับสูตรทำเงิน นะครับสูตรทำเงินนะครับ78กับเขาท่านผู้ชม62กับเขา นะครับ
โอ้ในตารางนี่แม่นเนาะค่ะ
ปูเน้นมาบนวิ่งเน้นที่2ครับบนเน้นที่2นะครับแต่ว่าปูไปเน้น72นี่เน้นบน62นี่ปูว่าเน้นล่างแต่ว่ามา26บนนะครับแต่ว่าปูให้เน้นบนเน้น2สูตรทำเงินก็ถือว่าแม่นได้พี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม
สูตรนี้เป็นตนาติดตามเนาะค่ะ
ครับ พ่อใหญ่ยาวนะครับวิ่ง8กับ7มาน้ำกันท่านผู้ชม นะครับ8กับ7มาด้วยกัน นะครับ พ่ออ้วน นะวิ่ง6กับ9พ่ออ้วนก็มา6อยู่ครับบริจับ6 2นะครับน้องสาวพ่ออ้วนนะครับวิ่ง8กับ7จากสุพรรณบุรี
มาด้วยกันเลยค่ะ
มานำกันเพิ่นว่าบริจับคู่ให้ดิงวดนี้7กับ8เด้อเพิ่นว่านะครับท่านผู้ชมมาด้วยกันนะครับผม หลวงพี่ลึกลับนะครับชุดบน ชุดล่างบ่เขานะครับให้ชุด3ตัวนี้ถ้าตัดกับมาอยู่ครับท่านผู้ชมครับ758นะครับชุด3ตัวถ้าตัดเอาก็ได้78อยู่พี่น้องเอานะครับชุด2ตัวบ่เขาเลขวิ่งเขาบ่เลยบ่เขาบ่
เลขวิ่งบ่เข้าค่ะ
เอานะครับ ปูสายตัดนี่ครับ นี่ครับ26นี่ก็ไปตรงกับสูตรทำเงินนะครับตัดตัวไหนออกตัวนั้นนะครับผมตัด26ตรงๆแต่ว่าเพิ่นให้ล่าง ไปบน นะครับ26ตรงๆนะครับผม ชุดล่างไปบน ปูกูแก้วนะครับท่านผู้ชมปูกูแก้วมานี่ครับผม3ตัวมา2ตัว
มาอีหลีนะคะ 78
นะครับ มี1มี 7มี8กอดข้อกันมาท่านผู้ชมครับชุดที่ปูให้บ่เขานะครับผม
กอดคอกันมาเลย
เอา ปู05โอ้7กับ8มาน้ำกันท่านผู้ชมนะครับ7กับ8มาด้วยกันปูบริจับให้ปูเด่นให้เลยเด่น7กับ8นะครับท่านผู้ชมเนี่ย สูตร4ตัวมา2ตัว7กับ8มาน้ำกันนะครับผม ปูที่พักสงฆ์โอ้นะครับงวดนี้รุดได้พี่น้องเขามา2งวดติดนะครับผม เป็นว่า2หรือ3งวด
3งวดค่ะ
3 งวดแล้วนะครับ72เด็กน้อยบอก972ออก62ท่านผู้ชม นะครับ พ่อเซียนทอง เอาโทรศัพท์เข้านะครับท่านผู้ชม พ่อเซียนทองมาแต่วิ่งล่าง7นะครับดับ8ดับอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับพ่อเด่น7ล่างแล้วแต่ว่า8ดับไม่อยู่พี่น้องโทรศัพท์กับสายเขาเอา นะครับพระบวชใหม่นะครับผม พระบวชใหม่ บ่เขาเนาะพี่น้องเนาะหลักร้อยงวดนี้งวดที่ 7 หลุดนะครับผมปูโนนสวรรค์ดับอยู่ได้พี่น้องกลับมาดับอยู่แล้ว
หลุดนะคะงวดที่ 7 ค่ะ
นะครับ เอาแต่ว่าจับคู่บ่เขาท่านผู้ชม นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องอันนี้สรุปให้คร่าวๆนะพ่อซักท่านผู้ชมครับพ่อซักบ่ได้จับ26ให้นะครับ6 63จับ63จับ03 62บ่ได้จับชุดบนนะครับ พ่อซัก บ่เขานะครับท่านผู้ชม นะครับอาจารย์ต้นเศรษฐีชุดบนนะครับเน้นคัก87 587นี่ครับผม
โอ้เสียดายเนาะค่ะ
78มาล่าง
มาล่าง
ท่านผู้ชมเอา นะครับเซียนสองดาวก็เน้นให้คัก วิ่งบน7กับ8นะครับวิ่งล่าง6วิ่งล่าง6 5กับ6สลับกัน7กับ8กอดข้อกันมาล่าง ช่างคมกับมาตะเล็กติด6นะพี่น้องเนาะ ปูบึงการโอ้ให้27 2หามา26ท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับปูบึงการเน้น25ปู72นะครับปูขยำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ52 53 62 63 72 73แต่ว่าปูบริจับลงไห้นะพี่น้อง เอา แคปหน้าจอตามนี้นะครับท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะครับเขามาสองงวดเลขฝันเนาะพี่น้องครับงวดนี้ก็ถือว่าเลขฝันบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะสู้กันไหมนะครับบ่าวเฒ่าก็ถึงกับเขาอ่อนแหละเนาะพี่น้องดีใจครับผู้ถูกรางวัลครับผู้บ่ถูกรางวัลก็สู้กันต่อนะครับสำนักที่ใดเขาก็จะพาไปรับชมต่องวดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาพอกันคลิปหน้าครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ